สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็อยู่กับร้านค้าพเนจรแมวเหมียวนะคะ ก็สามารถรับสูงสุดได้ถึง 3 สกินกันเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้ก็เชิญกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV ใหม่ๆนะทุกคน กิจกรรมร้านค้าพเนจรนะคะ ก็จะการันตี 1 สกินใน 299 คูปองนะ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 นะคะ สามารถเก็บสะสมเนี่ยเป็นมณีปริศนาเนี่ยเอาไปเล่นตรงกิจกรรมล่ามณีแลกสกินได้นะ แล้ววันนี้นะคะก็มีกล่องสกินสุ่มรบพิฆาตนะคะลุ้นรับสกินถาวรนะคะ ตั้งแต่ 8 ถึง 14 3 คูปองนั่นเอง โอ้โห เป็นสกินระดับแบบ ultimate นะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ร้านค้าพเนจรกันดีกว่าว่ารอบนี้จะคุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะคะ ขอพูดเลยตรงนี้นะว่าจากส่วนตัวนะคะ คนที่เล่น ROV มาบ่อยๆนะเราคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะทำไมเราถึงบอกว่าไม่ค่อยคุ้มนะ ซึ่ง 1 สกินเนี่ยราคาไม่ถึง 299 นะคะ ซึ่งเรามองว่ามันแพงเกินนะ เพราะบางสกินอ่ะก็อาจจะมาในแบบ 150 ราคาจะแบบ 150 คูปองมาแบบ 9 คูปองมาฟรี ชอบแจกฟรีด้วยนะคะสำหรับร้านค้าพเนจรรอบนี้นะ เราก็ไม่แนะนำให้สุ่มนะคะทุกคน มันแพงนะนั่นเอง มันแพงนั่นเองเดี๋ยวเราจะลองหมุนให้ดูนะคะว่าจะได้เป็นอะไรนะเรามาดูตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะคะ ก็สามารถมาดูได้นะเรากดหมุนไปนะคะ 1 คูปอง คือเราก็ไม่มีเงินนะ <laughs> เราก็แบบ เฮ้ย ได้มณีปริศนา คือเราก็ไม่มีเงินทุนที่จะแบบสุ่ม เอามาสุ่มอะไรอย่างงี้นะทุกคน เพราะว่า คือเราอ่ะก็อยากลงทุนทำคลิปให้มันได้เยอะๆให้มันแบบมีคุณภาพนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะหากที่แบบ ทุนน้อยนะคะ พอดีว่าเราอ่ะต้อง เก็บเงินที่เราทำงานเนี่ยนะคะมาใช้จ่ายส่วนตัวซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนตัวมันแพงมากนะคะ ข้าวยากหมากแพงนั่นเอง <laughs> คือไม่แนะนำให้สุ่มนะคะสำหรับร้านค้าพเนจรรอบนี้ไม่คุ้มอย่างแรงนะคะหลังจากที่หมุนไปแล้วก็จะได้แบบเดิมๆสเต็ปเดิมๆนะคะ แต่กล่องที่น่าสนใจประจำวันที่ 8 นี้นะคะ นั่นก็คือเป็นกล่องสกินนะ เหมือนจะเป็นสกินระดับ Ultimate ซึ่งมีแต่สกินตึงๆนะคะดูด้วยตาก็รู้เลยว่าเปอร์เซ็นต์สกินถาวรนะคะอยู่ที่ 0.25 ถ้าสุ่ม 100 กล่องก็จะอยู่ที่ 300 คูปองนะคะ คือเราจะบอกนะว่าสุ่มกี่กล่องถึงจะออก ถ้าเปอร์เซ็นต์ 0.25 เนี่ย ก็ให้สุ่มประมาณ 400 กล่องนะคะทุกคน 400 กล่องออกแน่นอน ซึ่ง 400 กล่องเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 1,200 นะคะ ก็เหมือนเท่ากับราคาสกินเลย ก็อาจจะลองวัดดวงสุ่มสักเล่นๆสัก 200 กล่องนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองเปิดกล่องสุ่มให้ดูสัก 5 กล่องนะ ก็จะมีเป็นสกินของตัววูคองนะคะ มีบิจาน แล้วก็จะมีตัวยอนตรงนี้นะ แล้วมีคิวเลนด้วย แล้วก็มีมาลอตนะคะ มีอยู่กันทั้งหมด 5 สกิน เดี๋ยวเราลองกดซื้อไปนะคะ 5 กล่อง กดเปิดไป 5 กล่องนี้จะออกไหม เราว่าได้เพชร มันก็จะช็อตอย่างนี้นะ ก็ได้เป็นชิ้นส่วนทั่วไปฮีโร่ แล้วก็เพชรนะคะ ซึ่งเขาบอกไว้ก่อนนะว่าสำหรับกล่อง RV อะไรต่างๆเนี่ยต้องพกดวงมาจริงๆนะ บางคนเปิดแค่กล่อง 2 กล่องก็ออกแล้วนะคะ จากประสบการณ์นะคะ เราเปิดกล่อง 2 กล่องไม่เคยออกเลย ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆนะคะ เราก็แนะนำนะว่าสำหรับใครที่ แบบไม่อยากลุ้นนะคะ เก็บตังค์ซื้อดีกว่า เดี๋ยวก็จะมี กิจกรรมอะไรมาเรื่อยๆนะคะ อาจจะได้แบบสกินราคาถูกๆนะ เหมือนเมื่อกี้นะคะ เราได้เป็นมณีปริศนามาด้วยนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเปิดตรงนี้เล่นได้ไหม มา นี่ก็จะเป็นเปิด1ครั้งนะคะ เรามาเปิดมณีปริศนากันนะ ตึ๊ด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  ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จะได้เป็น ตรงนี้นะคะ เป็นเพชร เป็นอัญมณีแค่ชิ้นเดียวนะ เราก็ยังแลกอะไรไม่ได้นะคะ ก็ลองมาสุ่มเล่นกันดูนะคะ <laughs> สำหรับกิจกรรมนี้ ถัดมานะคะ เราก็จะมาบอกวิธีรับสกินถาวรแล้วก็กรอบโปรไฟล์ง่ายๆกันเลยนะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับได้ทุกคนนะ ก็จะเป็นโหมด แชมเปี้ยนชิพ RV เนี่ยกลับมาอีกแล้วนะ ก็จะมีอยู่สกินทั้งหมด 5 สกินนะคะอันนี้ก็เป็นสกินตัว อิกกี้นะ วิธีเล่นนะคะ ก็คือ โหมดเนี้ยมันจะมีอยู่ 4 รอบนะ รอบแรกจะเริ่มวันเสาร์นี้นะคะ เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปอธิบายรายละเอียดเพิ่มอีกทีนะคะว่ารับอะไรยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูอีก skin หนึ่งนะ ก็จะเป็น skin ของตัวโอเมนซึ่ง นี่โอเมน skin นี้นะคะ ก็เป็น limited เขียวนะทุกคน คือว่าเราก็แบบเก็บแชมเปี้ยนชิพจนชนะอะไรอย่างนี้นะคะ ไว้จะมาอธิบายอีกทีนะคะว่า มันจะเป็นอะไรยังไงนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะคะสำหรับแชมเปี้ยนชิพในโหมดนะ ก็จะมี รอบเนี่ยมันก็จะเล่นให้ทุกๆวันให้เล่นทุกๆวันเสาร์นะคะ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะทุกคนเหมือนจะเป็นวันละ 3 เกมอะไรประมาณนี้นะ ชนะก็เก็บเหรียญเก็บเหรียญเอาไว้แลกกล่องประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีให้รับฮีโร่ฟรีรับหน้าหนาวนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเก็บสะสมแต้มนะคะ ให้ครบ 60 แต้มนะ ก็จะได้แลกเป็นฮีโร่ถาวรกันไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะ <laughs> Snow Festival 7 วันนะ แล้วนี้ก็จะได้เป็นอิมจิหน้าหนาวอีก 30 วัน แล้วก็ 60 แต้มก็ได้ไปเลยนะคะ ทุกคนอ่ะกดรับวิธีกดรับแต้มนะคะ ก็คือง่ายมากๆ ก็จะให้เป็นใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์ สังหาร minion นะคะ เดี๋ยวก็จะมีแบบ minion เนี่ย คือหลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามันคืออะไร ตอนแรกก็ไม่รู้เว้ย minion นี่มันคือ creep นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเล่นจับคู่กับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ กิจกรรมตั้งแต่8ถึง13 นะอ่ะ สำหรับใครที่มีฮีโร่ครบหมดแล้วนะคะ ถ้าไม่เลือกเป็นฮีโร่ก็ได้เป็นลูกแก้วฟรี <laughs> 1 ชิ้นนะคะ แต่เราคิดว่ากิจกรรมนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีฮีโร่ไม่เยอะแล้วก็ มือใหม่ที่เพิ่งเล่น ROV นะคะทุกคนสำหรับกิจกรรมแล้วก็ข่าวสาร ROV วันนี้นะคะคลิปนี้เชิญกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ ขอแค่20 ไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะแบบ แอบว่างนิดนึงนะ อาจจะพยายามทำคลิปที่มันมีสาระแล้วก็คอนเทนต์ดีๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ